ถ้าบะมีเจ้าหมูทีมงานบ่แนะนำฮือเยะเนอะครับ เมนูนี่เยะไปกรูไปจนปอยุบเริ่มเยะหกโมงแลงเพื่อจะแล้วเพราะจะสี่ทุ่มมาครับมาครับมาครับลาบป่าเพี้ยมาพอกันครับว่าผมจะยุบก่อนที่ลาบป่าเพี้ยจะแล้วก็ท้ายคลิปมีคำตอบพอฮือจบเนอะครับก่อนอื่นก็เอาป่าเพี้ยมาขอสุมาเหียก่อนสักโบกน้ำสมุนไพรหั่นหน้าเปิดหัวก็เอาแล้วยุบแน่ ป่าเพี้ยล่างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยเอามาขอดเกล็ดขูดเกล็ดเกล็ดป่าเพี้ยนี่เปรียบเหมือนทองคำสำหรับเมนูนี่เลยนะครับขอดเกล็ดไว้ห้ามเอาคั่วเขาขอดเกล็ดป่าในน้ำอย่างอีเกล็ดป่ามันจะบัสเดนเนาะขอดเกล็ดป่าเสร็จแล้วตอนชำแหละผมมาเนี่ยคือพอเนะหัวติดเหลืองครับเดี๋ยวช่องจะโดนแบนตอนแรกว่าจะเนี่ยตึงตัวแต่ว่ากินคนเดียวเสียดายเนี่ยเกิงเดียวพอละครับนี่ครับจิ้นป่าเพี้ยที่เฮาแล่ไว้เนาะเหลืองเหมาะเหลืองงามพอยังจิ้นแซลมอนกำแล้วใส่ป่าเครื่องในป่าแล้วก็ไข่ต้องลากซ้ายป่าเพี้ยเดี๋ยวจะเอาไปต้มเนาะอันนี้เป็นดีป่าเพี้ยถ้าลาบดิบเอาใส่ตัวอย่างคือจะไข่หอมแดงหอมเตรียมต่ำแล้วก็มาน้ำมันไว้เรียบร้อยเครื่องต้มมีคาจะไข่หอมแดงหอมเตรียมเอาใส่ลงไปในน้ำห้อนซุปก้อนหนึ่งก้อนเครื่องในป่าไข่ป่าแล้วก็พุงป่าเอาใส่ลงไปต้มเลยครับจากนั้นผมจะขอสูมาป่าแหมสัก แล้วก็จะแล่หนังปลาออกมานะครับเนาะแยกจิ้นปลากับหนังปลาออกมาจิ้นปลาเดี๋ยวเขาจะเอาไปลาบหนังปลาเขาก็จะเอาไปทอดเนาะลืมบอกไปครับลาบปลาเพี้ยวันนี้ผมจะแยะแบบซุกนะครับลาบปลาเพี้ยคั่วสุดต้องอย่างมากินแรงเด็ดแน่นอนครับอากาศมันร้อนบ่ควรกินดิบเนาะหนังปลาเอามาหั่นมากกให้เป็นตินพอดีหั่นไว้เสร็จแล้วก็แต้วน้ำมันพืชสักน้อยขยำขยำเวลาทอดมันจะได้บ่ติดหม้อขางติดกระทะเนาะจังหวะนี่นะหลังไม้นี่เหี้ยไปตัวซอยไปตัวกรูไปตัวปาดโถตาลืมตาลายหมด <laughs> จากนั้นเขาก็มาลาบจิ้นปลาเพี้ยกันต่อลาบไปได้สักบืดผมก็จะใส่นี่เลยครับอันนี้เป็นขิงนะครับเนาะตุ๊บตุ๊บตุ๊บลาบลาบลาบผสมจิ้นปลาเพี้ยไปตัวเวลาลาบเสร็จมันหอมดีเนาะลาบปลาใส่ขิงนี่นะลาบเสร็จก็คูดที่เขียงพักไว้ก่อนจากนั้นก็จะมาซอยสี่สหายใส่ลาบใส่ซาเมืองเหนือต้นหอมผักป้อมผักไผ่หอมดวนกล้าได้กินก็ถึงว่าอยากกินลาบกินลู่แล้วเนาะซาบต้นหอมผักป้อมผักไผ่หอมดวนบ้านเฮามาคว้าลาบต่างๆก็เกียมไว้พ่อหมดแล้วเดี๋ยวผมก็จะทำการบรรเลงเพลงทอดเพลงมีเนาะเนี่ยผมถึงบอกว่าบดีเนี่ยคนเดียวขั้นตอนมันหลายอิดขนาดก่อนอื่นทอดพริกแห้งก่อนครับเอาไว้โรยหน้าได้ตีแล้วก็ตักพักไว้จากนั้นผมก็จะทอดใบบะนาวบ่มีใบบะคูดครับใจใบบะนาวแตนมันหอมกว่าเนาะใครบ่เคยลองไปเนี่ยพอเนอร์ทอดใบมะนาวใส่ลาบป่าเก็ดป่าเพี้ยก็เอาลงไปทอดเลยครับมันก้นมันพอนะถ้ามัวแต่กรูแต่คาระวังมันไม่จะขมนะครับได้ประมาณนี้สีทองพองอำไพตักขึ้นพักไว้เลยจากนั้นก็ทอดหนังป่าหนังป่านี่ก็เหมือนกันครับมันก้นมันพอถ้าบ่ก้นบ่พอเลยไม่ดำชาโคแน่นอนต่อไปก็มีพริกลาบพริกลาบไม่อย่างมากินแรงสองร้อยห้าสิบกรัมแปดสิบบาทก็จะส่งเริ่มต้นที่สี่สิบบาทสนใจสั่งซื้อตักแชทหาเพจเอาอย่างมากินแรงได้เลยนะครับเอาจิ้นป่าเพียตีเฮาลาบไว้ลงไปก้นไปคั่วให้เกือบสุกหนังปลาทอดเกล็ดปลาทอดใบมะนาวทอดต้นหอมผักป้อมผักไผ่หอมดวนเอาใส่ลงไปเปิดแก๊สเบาๆก้นให้เข้ากันแหมรอบเนาะไม่อยากจะบอกครับมาถึงจังหวะนี้นะหมดไปเป็นขวดละตาลืมตาลายถ้าลืมใส่หยังขอสุมาตัวเนอะ
พอแล้วครับ
กำกองป้อบ่ไหวอันนี้ก็บ่ได้ทอดใส่กำให้เช้าวันต่อมา
สวัสดีจ้า
ว้าเจ้าว้าเจ้าว้าเจ้า
ไม่คิดจะลองจิ้มพอกันเด้อ
แม่กิ๊บเอามาอุ่นรอไว้แล้วครับแต่คืนมาได้จิ้มกับให้ผมอะยุบก่อน
อืม
<laughs> เป็นไงครับแม่กิ๊บล้ำกอ
อืมเหมาะนี่เป็นหนังมันเจาะหนังมันก็เลยค่ะมักหนังแบบกรอบๆไปเจาะ
พอเหรอข้ามคืนแล้วหนังยังกรอบอยู่กอ
อืมกรอบ ไข่ไข่ป๋า <laughs>
แม่หัวมันอยู่ไหน
โมจิถามหาหัวโมจิชอบกินหัวเจ้าป้อนแม่ไปแหมหนึ่งกำ
อืมอร่อย